อ้าวทำไมแผ่นดินถึงไหวล่ะ
เดี๋ยวเธอก็รู้
ฮะ
เธออยากลองชิมอาหารที่ฉันทำไหม
จริงจริงเหรอถ้างั้นฉันขอลองชิมหน่อยสิ
ได้
อันนี้เค้กชาเขียวเหรอ
เค้กยาก
ฮะ เอาคืนไป
ไม่
มันไม่อร่อย
ไม่
ฉันไม่ชอบที่แกทำ
ไม่
ฉันไม่ชอบที่แกทำ
ถ้าคุณไม่อยากตายให้กดติดตามและกดไลค์ในช่อง ช่องเนเน่และคุกก้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ